สวัสดีครับ ผม Kavin Kittiboonya กรรมการผู้จัดการบริษัท Kavin Intertrade ครับ ผมมีข่าวดีสำหรับคนที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยว และทุกคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการนำเข้าจักรยาน บริษัทเตรียมตัวที่จะจัดงานแสดง 2 in 1 ในส่วนของงานท่องไทยท่องโลก ครั้งที่ 8 และงาน Thailand Bicycle ครั้งที่ 2 ในระหว่างวันที่ 6-9 มีนาคมนี้ในปี 2557 ที่ Impact เมืองทองธานีครับ ในปีนี้เรามีการขยายพื้นที่ของการจัดงานขึ้นไปอีก 50% เพื่อรองรับความต้องการของคนที่อยู่ในธุรกิจท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นโรงแรม รีสอร์ท รถเช่า สายการบิน เรือสำราญนะครับคนที่ขายอุปกรณ์ที่เกี่ยวเรื่องของการเดินทางและสินค้าเบ็ดเตล็ดมากมาย งานนี้ได้รับความสำเร็จและเป็นที่ยอมรับของตลาดมากครับ เพราะว่าทั้งสองงานนี้จะเป็นการจัดพร้อมกับงานกาแฟเบเกอรี่ไอศครีมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ทั้งหมดรวมกัน 5 งานนี้เราจัดอยู่บนพื้นที่ 15,000 ตารางเมตร เรียกว่าท่านมีโอกาสในการที่จะขยายธุรกิจของท่าน ไม่ใช่เพียงแค่กับผู้ที่เข้าชมงาน ท่านยังสามารถเตรียมตัวในการที่จะเสนอขายแพ็กเกจท่องเที่ยว MICE Package ของท่านให้กับทั้งผู้แสดงที่มาร่วมออกบูธในงานนะครับ หรือในสำหรับคนที่เข้ามาชมงาน หรือในการเชิญชวนผู้บริหารของผู้ที่มาออกบูธในการไปจัดใช้บริการ Incentive หรือ Management Meeting ที่ธุรกิจของท่านได้ ในส่วนของจักรยานเองนั้นผมอยากเรียนว่า ธุรกิจจักรยานในบ้านเรา โดยเฉพาะจักรยานที่นำเข้ากำลังเติบโตอย่างเร็วมาก ทั้งเพื่อใช้ในการขับขี่พักผ่อน และก็ใช้สำหรับในการแข่งขันครับ งาน Thailand Bike and Vehicle ได้รับการยอมรับจากตลาด ว่าเป็นงานที่ประสบความสำเร็จในการจัดงานครั้งแรกที่ผ่านมาเป็นอย่างสูง ผมเรียนเชิญทั้งหมดนะครับ ติดต่อทีมงานของเราในการที่จะจองพื้นที่ก่อน เพราะถ้าท่านเลือกก่อนท่านก็มีสิทธิ์ในการเลือกทำเลก่อนครับ เป็นงานแสดงที่ท่านไม่ควรพลาดเป็นอันขาดครับ และพบกันครับ